ก็อยากให้ทำความเข้าใจกันเพราะเราเคยพูดมาแล้วนะครับว่าเวทีมิสช n นิเวอร์สเนี่ยเรายอมรับว่าเราแข่งขันแล้วก็เรากระทบกระแทกกันในตั้งแต่ในสมัยโดนัลด์ทรัมป์นะฮะจนหนักๆก,ก็คือในสมัยต้นๆของ IMG นะฮะเรา k ีเพอร์เซนที่เราคุยกันเนี่ยก็คือคุณภาชูการ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เราตอบโต้กันคือการแข่งขันทางธุรกิจและชื่อเสียงและการสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นของคนไทยกับคนอเมริกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีมีปัญหาเกิดขึ้นจากการที่เขาฟ้องร้องเราตั้งแต่ครั้งแรกในปี2013มันคือจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องเปลี่ยนโลโกโ้เปลี่ยนโทฟี่เปลี่ยนสัญลักษณ์ทั้งหมดซึ่งเราก็ยอมรับครับว่าเราเป็นบริษัทเล็กๆแล้วเราก็เป็นคนไทยแล้วเราก็เป็นคนเอเชียเราก็ต้องต่อสู้กับคนผิวขาวกับคนอเมริกันอันนี้ผมก็ทําเต็มความสามารถแล้ววันนั้นที่พูดไปเนี่ย ที่บอกว่าต่อมานะก็ต้องรีพีทอีกครั้งหนึ่งว่าไปดูย้อนหลังได้คือปีหลังจากอแมนดานะฮะที่ไปประกวดแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่แฟร์สำหรับแต่และประเทศที่จ่ายค่าลิขสิทธิ์มันไม่แฟร์สำหรับน้องๆที่ฝึกมานานแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยจริงๆนะฮะมันเจ็ดวันแล้วหลังจากนั้นก็เป็นอิสราเอลอีกนะฮะก,ก็ก็ผมคิดว่ามันไม่แฟร์แล้วที่มากกว่าความไม่แฟร์ก็คือผมดูว่ามันกําลังเบือ่อแล้วก็กําลังแบบแบบ,แบกำลังจะขายอันนี้ก็ทราบมาเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยพูดไปในคํานั้นเพราะเราต้องการที่จะบอกให้รู้ว่าเขาเขาเหมือนเขาโรยลาแล้วเขาก็เบื่อน่ายแล้วเขาก็ไม่โฟกัสเพราะว่าธุรกิจอย่างอื่นเขาใหญ่และได้ผลประโยชน์แล้วเขาไม่อยากเก็บไว้ในโปรไฟล์เพราะว่าบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เวลาถ้าธุรกิจไหนที่มันทําให้รู้สึกเดเมจหรืออาจจะแบบทำให้รู้สึกมีตําหนิในการใส่โปรไฟล์เขาก็ไม่ได้เอาเขาก็ยกเอาไว้ข้างนอกมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วถ้ามันไม่ผูกเขาก็ไม่ขายถูกไหมฮะคนที่กําลังรุ่งเรืองสุด ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่เปิดแล้วคนต่อแถวทุกอย่างดีใครจะขายผมก็พูดไปในลักษณะเมื่อ4ปีกว่าที่แล้วแต่ว่าเครียรเกียนคีย์ยยบอร์ดที่แบบไม่ยอมเปิดเผยหน้าก็ใช้เสียงบางช่วงเอามาใส่กับภาพเวทีที่เอลซอดอซึ่งผมเห็นแล้วนิดนหน่อยๆก็ผ่านให้แต่ว่าหลังๆมันมาเยอะยิ่งใกล้ไฟนอลมันยิ่งเยอะคนอสนุกกันใหญ่ผมก็เลยคิดว่าเออมันอาจจะจุดติดละคนไม่รู้ก็อาจจะคิดว่ามันเป็นแบบนั้นผมก็เลยต้องออกมาพูดครับเห็นว่ามีดาราเซเล็บครับ ไม่ก็จริงๆก็คือไม่ไ,ไม่ได,ไได้ไม่ได้หนักใจอะไรแต่ว่าอย่างคุณแคนดี้แกก็ออกมาพูดด้วยซ้ำว่าแกเหมือนกับผิดหวังผมผิดหวังว่าเออนิดๆอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ว่าแกเลยนะผมรู้ว่าการเสพสื่อเนี่ยบางทีเราไม่รู้ที่มาและที่ไปถูกไหมครับเพราะว่าเอาเสียงเนี่ยถ้าเอาเสียงมาทั้งหมดเนี่ยก็จะรู้ว่าผมพูดที่ไหนพูดเรื่องอะไรแต่เอาเขาเจาะในเรื่องของการการพูดถึงว่ามันเป็นตอไม้อะไรอย่างเงี้ยใครจะเป็นเจ้าภาพก็เอาเถอะ ก็มันไม่มีเจ้าภาพไงในวันนั้นก็ขึ้นลงขึ้นลงก็น่ะแต่เขาไม่เอามาเขาเอาแค่นี้แล้วมาบวกกับภาพที่แบบเป็นมีเจ้าภาพเป็นเอลซอร์วัแล้วมีฮอมีสเตทมีเวทีแล้วก็ใส่เสียงลงไปมันก็เหมือนมันก็เหมือนมันก็เหมือนอะตามกฎหมายคือการใส่ร้ายป้ายสีนะครับการนําข้อมูลเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ซึ่งเราคุยกับทางทนายของเราแล้วเขาก็เลยบอกว่าเนื่องจากบริษัทเราเป็นมหาชนเหมือนกันแล้วคุณนวัดก็มีหน้ามีตาควรจะพูดเรื่องนี้ อย่าปล่อยให้กลายเป็นไวรัลไปเรื่อยๆทำให้คนเนี่ยชินชาและคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราพูดถึงอันนี้เราไม่ได้พูดถึงอันนี้ครับจริงๆเหมือนเมื่อวานให้โอกาสถึงเที่ยงคืนก็แบบว่ามีบางส่วนที่ลบคลิปออกไปลบเยอะมากครับผมมั่นใจว่ามีเกือบเป็นร้อยนะฮะแล้วเมื่อวานก็ลบลบ,ลบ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 ผมให้ทีมตามดูแล้วก็น้องๆตอนนี้ก็ที่ส่งเข้ามาในอีเมลผมก็มีบ้างนะครับก็มีส่งเข้ามาในอีเมลผมก็พรุ่งนี้จะรวบรวมส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่เพราะว่า ผมก็บอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยมียังมีข้อมูลอยู่นะครับนะี่ยก็น้องๆก็จะส่งมาส่งมาให้นะฮะก็จะมีส่งมาก็จะมีส่งมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนนคือข้อมูลที่เตรียมฟ้องอ่าไม,นนไม่ไม่ฮะก็คือก็คือผมประกาศไปก่อนปิดว่าถ้าใครมีข้อมูลว่าใครยังไม่ลบให้ส่งมาใน e นะอีเมลนวัด at miss grand international com เอาวันเนี้ยอย่างเงี้ยครูกับตายนายเพชรปลอม อะไรอย่างเงี้ยจะเยอะแยะมากไปหมดนนบา้บาๆบออเต็มไปหมดเลย <c oughs> ก็ประมาณสักเนี่ยเปรมสุดาคุณเปรมสุดาคุณอะไรเงี้ยเขาก็แบบส่งกันเข้ามาก็ประมาณสักประมาณสักยี่สิบอะไรเงี้ยมาอ่านเมื่อกี้ก่อนออกจากบ้านอ่านแล้วอารมณ์ดีดีฮะ <c oughs> ยังเหลือทีไม่เขาไม่ทราบหรือว่าเขาไม่รบผมไม่รู้ฮะแต่ว่าผมให้ไปแล้วเพราะว่าทางทีมกฎหมายบอกว่าให้กําหนดเวลาอรู้ไม่รู้นี่ก็เรื่องของเขาละผมถือว่าผมประกาศสาธารณะถ้าไม่รู้ก็ถือว่าพลาดไป นะฮะก็ต้องเรียกมาเจรจานะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มในทิกตอ็อกเป็นแพลตฟอร์มที่เราตามได้นะครับต่อให้คุณใช้รูปแมวก็ต่ายหมูหมาก็ตามได้นะฮเที่ยงคืนเมื่อคืน,คน,นแ,ลแล้วตอนนี้มันเหลือประมาณเท่าไหร่ครับที่เราร้อผมดูเฉพาะที่เขาส่งมาอันนี้มีอยู่14อีเมลตอนนี้ก็ยังมีส่งเข้ามาก็ถ้ามีอีกก็ฝากด้วยนะครับส่งเข้ามาเรื่อยๆจะได้ไปทีเดียวนะฮะก็คงไม่เยอะหรอกครับเอาจริงๆน้องๆครับผมเข้าใจนะครับว่าน้องอาจจะไม่ได้รู้เรื่องของข้อกฎหมายไม่ได้รู้เรื่องแล้วยังมาเถียงว่า ทำไมคลิปเสียงเพลงต่างๆใช้ได้ถ้าคุณยกไปทั้งหมดคุณใช้ได้เลยนะครับเช่นผมพูดว่าคุณดูสภาพสิอย่างที่แบบที่อะไรฟลอริดาหรืออะไรที่เขาขึ้นลิฟต์ลงลงิฟต์โรงแรมกี่ต้าผมพูดหมดเลยนะคุณเอาไปให้หมดสิครับเสียดายจังเลยนางงามแต่ละคนแบบเตรียมตัวไปเต็มที่วันหนึ่งก็ขึ้นลิฟต์ก็ลงลิฟต์แล้วก็ไปแล้วก็7วันจบอคุณไม่เอาไปให้หมดอะ่ะถ้าคุณเอาไปให้หมดอ่ะข้อความมันจะไม่มีความหมายที่มันขยับขยืน่นแต่คุณอนะ่ะช็อตคัดแค่ประมาณแบบ ประมาณ78ประโยคที่ผมพูดอ่ะเอาไปสวมกับภาพอันสวยงามเราก็ทําให้คนเนี่ยเข้าใจผมผิดครับผมอันนี้ก็ต้องอเหมือนต่อไม้ที่ผูกพังใครจะเป็นเจ้าภาพก็เชิญก็เขาจริงๆอ่ะก็เขาไม่มีเจ้าภาพไงก็มันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เหรอผมพูดวันนั้นใครจะบ้ามาพูดวันนี้ตั้งแต่เจ้าของเป็นคนไทยครั้งสุดท้ายที่ผมพูดพูดอีกครั้งว่าที่อินโดนีเซียคือการต่อสู้กับ IMG แบบสุดความสามารถ เมื่อผมกลับมาจากอินโดนีเซียประมาณส3สาวันมีการประกาศว่าขายอย่างเป็นทางการเจ้าของใหม่เป็นคนไทยผมก็ไปให้สัมภาษณ์จำได้เลยให้สัมภาษณ์ที่แบ็กดับช่อง8บอกว่าจากนี้เป็นต้นไปมิสยูนิเวิร์สและมิสแกรนเราไม่มีอะไรที่ต้องพาดพิงถึงกันเราคงจะเอือเอ้ออํานวยซึ่งกันและกันเพราะว่าเป็นของคนไทยร้อเซ็นทั้งสองเวทีถ้าเรามานั่งทะเลาะกันผมว่ามันจะแปลกมากนะครับแต่ว่าทางใครทางมันใครชอบอะไรก็ไปให้สุดผมชอบแบบไหนผมก็ไปให้สุด นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่จะแบบหยุมหยิมนะแล้วก็กั่นแกล้งกันแบบเมาส์ไปเมาส์มาอะไรเงี้ยทะเลาะกันไปมาเพราะว่าอันนั้นคือเราต้องต่อสู้จริงๆคนเราก็มีศักดิ์ศรีนะฮะแล้วยิ่งเราเป็นชาติเอเชียแล้วเราเป็นชาติที่แบบเรารู้สึกเรากําลังพัฒนาเราก็ต้องพยายามลดการถูกกดทับจากชาติที่เจริญแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ผมระวังมากแล้วผมก็ดูแลดีผมว่าผมผมก็เคลียร์นะครับก็สําหรับยูนิเวอร์สใหม่ก็ผมไม่ได้ติดใจไม่ได้คุยไม่ ไปเอามาได้เลยตั้งแต่ย้ายเจ้าของผมไปทำอะไรเอาพูดถึง Universe กับแกรนด์อินเตนะเราไม่ได้พูดถึง u n i v e r s ร t สไทยแลนด์นะครเพราะว่า u n i v e r s ร t สไทยแลนด์ก็ยังมีหลายครั้งที่เรายังโดนอยู่บ้าง,างนะฮะแต่ว่า u n i v e r s รนะรเราพูดถึง Universe กับแ r a n d Inter นะครับ MGI นะครับกับ MU ครับนะอ๋อก็ส่งให้บริษัทแตนะ่ตอนนี้มาหาชนบริษัทเขามีคนดูแลเพราะจ้างกฎหมายไว้สำหรับทําในทุกเรื่องในราคาที่สูงก็ให้เขาไปรวบและดูแลให้ครับ ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับลบได้ก็ลบเถอะครับเพราะมันไม่ได้มีประโยชน์สําหรับสําหรับทางกฎหมายเลยมันเสียเปรียบทุกประการนะฮะเกิดเป็นคนอยากจะเล่นโซเชียลก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะครับค่ะบอกยาทามนิดนึงค่ะน้ำใจนักกีฬามากค่ะอิงฟ้าให้กับน้ใจคอมมนต์ครับครับผมก็ดีครับผมก็จริงๆแล้วผมก็บอกว่าของเราอ่ะเมื่อคืนผมก็เปิดโล่งหลายคนก็มานั่งแบบเวลาผมไลฟ์ก็มานั่งแบบเอ้ยเชียร์เอนทเนียไหมอนุนี่นั่นยังไงเอ็มยูผมบอกว่า คุณรักใครคุณจะเชียร์ใครเชียร์เลยนะฮะแม้กระทั่งในพื้นที่ผมคุณจะพิมพ์เชียร์ผมอนุญาตคนดูผม7000-8000คุณจะพิมพ์มาแบบทุกๆนาทีเป็น10บคอมเมนต์ผมไม่ว่า <Okay. S 2> ผมขออย่างเดียวอย่าเชียร์คนนี้แล้วไปว่าคนนั้นอย่าเชียร์เวทีนี้แล้วไปแกะแนแกแหนะเป็นเน็บแนมเวทีนั้นมันไม่มันไม่ดีขอแค่นี้เมื่อคืนนี้ก็จะเชียร์ใครก็เยอะแยะโมงมาไหมโมงสามผมก็ตอบให้ แล้วผมก็พิดว่าผมก็พยายามทําหน้าที่ผมดีที่สุดแล้วผมก็บอกว่าเลิกไปเลิกไปแบบเลิกไปกดดันแอนโทเนียเถอะมาถึงนาทีนี้แล้วอ่ะปล่อยให้เขารู้สึกว่าเอนจอยเป็นตัวของตัวเองได้คิดเองได้สบายหูสบายตาด้วยตัวเองเขาจะได้มีความสุขเมื่อเมื่อเขามีความสุขแล้วเนี่ย <c oughs> ผมว่าผลลัพธ์มันก็จะดีแล้วผมก็วอพรให้แล้วเมื่อคืนว่าขอให้ปังเพราะว่า เพราะว่าอย่างน้อยเราดูทรงแล้วน้องก็เป็นคนมีความสามารถถูกไหมฮะเมื่อวานเ็า,วาเวยพรไปแล้วครับขอบคุณนะค,ะค,ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งกับตําแหน่งที่ได้กับน้องแอนใช่ครับกับตาแหน่งที่ได้ผมว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าทุกบริบทของทุกเวที <c oughs> มันก็มีมันก็มีวิธีการของเขาแล้วก็ฝากบอกไปที่แฟนนางงามทุกๆคนที่เชียร์นะครับการประกวดสิ้นสุดลงแล้วหลายคนถามว่าพอใจมาเท็กมาถามผม ผมก็ไม่กล้าขึ้นโซเชียลตอนนี้พอใจไหมตำาหนิอะไรบอกไม่ครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับทุกๆเวทีไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไงก็แล้วแต่ผลการตัดสินออกมาแล้วมันคือเวทีประกวดนางงามมันไม่ใช่เวทีสภาผู้แทนราษฎรนะครับมันคือสิ่งที่เขากันกรองด้วยระบบทุกๆระบบทั้งความสวยความงามความคิดเศรษฐกิจสังคมความเหมาะสมในทุกมิติ เขาถึงตัดสินออกมาไม่ได้บอกว่าเราไม่ดีพอหรือแบบเราต้องที่หนึ่งหรือใครต้องที่หนึ่งแต่อยากจะบอกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ผ่านแล้วแล้วเราก็ต้องยอมรับและพัฒนามันต่อไปะจะทำให้การดูนางงามมีความสุขมากกว่าครับทสงขสู้ได้เต็มที่มา้รัดโอ้ยผมก็บอกเลยคนระับมันมันมันก็ดีดีมากแล้วว่ะเออแต่ทุกคนอยากให้ชนะถูกไหมทุกคนอยากให้ชนะไม่มีใครไม่อยากให้ชนะ คือถ้าคนไทยชนะมันก็เป็นสัญ,ญลักษณ์ที่โคตรดีสําหรับความรู้สึกแต่มาถึงตรงนี้เราจะบอกว่าคนที่ชนะควรจะแพ้ผมผมก็ผมก็มกกว่าเราก็เราก็อย่าไปแบบอย่าไปทําอย่างนั้นเลยมันจบไปแล้วว่ากลายเป็นว่าเดี๋ยวสิ่งที่เรามีอยู่อ่ะมันจะกลายเป็นแบบเอเออมันจะกลายเป็นเหมือนกับเราจบไม่ลงอะไรเงี้ยก็อยากให้น้องๆเข้าใจบริบทนิดนึงแต่ผมว่าตัวผู้ประกวดเขาคงเข้าใจแล้วล่ะเพราะเขาอยู่กับมัน ใช่ไหมฮะล้วก็ทุกคนคงทรงเข้าใจบริบทและเข้าใจผลลัพธ์แล้วก็ยอมรับในผลลัพธ์แต่ว่าคนที่ยังไม่ยอมรับคือคนที่อาจจะอยู่ไกลแล้วก็ยังใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นทุกคนต้องต้องแบบดีคลายก็คือหมายถึงว่าค่อยๆเข้าใจแล้วสเต็ปถอยลงมาด้วยความสุภาพแล้วโอกาสหน้าเราจะได้สิ่งที่ดีขึ้นนะฮะดีกว่าให้ใครมาจําเราว่าเราเป็นคนแบบไหนเราจะทําให้เรารู้สึกว่ามัน มันไม่ปลอดภัยถ้าเราจะถ้าเราจะอยู่กับพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้ต้องระมัดระวังคาแรคเตอร์ของกองเชียร์ครับมันทำให้ปีหน้าธุรกิจงางงามธุรกิจแบบว่าคึกคัก้าคนเดิมแบบว่าผมว่าไม่ต้องรอปีหน้าหรอกครับมันก็ลากกันมาตั้งกี่ปีแล้วครับมันหยุดที่ไหนแล้วฮะมันก็ไปเรื่อยๆผมว่ามันจะโตขึ้นไปมากกว่านี้ครับเพราะว่าเราไปทำก็ก็จะถามว่าถามว่าเฉพาะนางงามล้วนๆเนี่ยมันไม่โตครับมันต้องหามิติอื่นเข้ามาสอดแทรกนางงามทุกเวทีไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่รวมถึงแกรน ถ้าผมไม่มีอีเวนต์ถ้าผมไม่พยายามทาทุกอย่างให้มันนอกกรอบและมีมิติมันก็แค่ปีละครั้งสองครั้งมันก็ไม่สามารถจะอยู่ยัง้งคงกระพันได้เพราะว่าองค์กรมันต้องมีทุกอย่างในทุกๆเดือนนะครับก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่เราก็จะสนุกกับมันมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะฮะเราก็ต้องพัฒนาสิ่งที่ผมได้จากการดูสิ่งที่ผมได้ก็คือผมจะต้องพัฒนาตัวเองยังไงอันนี้คือเรื่องจริงนะผมจะถ้าผมจะประชุมกับทีมผมจะบอกว่าเราต้องพัฒนาอะไร เราจะต้องหาเจ้าผ้าแบบไหนเราจะต้องปรับปรุงอะไรเราไม่ได้ดูเพราะว่าเราดูเพราะเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะต้องไม่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องทําอะไรมากขึ้นเราเรารู้ว่าเราเล่นกีฬาประเภทนี้ถนัดกีฬาประเภทนี้เราเรายังเล่นไม่เก่งเราต้องไปฝึกเพิ่มครับสุดท้ายแล้วค่บอสคือในโซเชียลเขาเยอะมากอินฟ้ารองหนึ่งแกนตอินเตอร์แอตโตรยาองหนึ่งเป็นุดเอแล้วมงทองเมื่อไหร่ครับโอ้โหเพราะมันยิงยากมาก ก็คนไม่ได้ว่านะฮะคนที่มาแกรนทุกคนอนะ่ะจนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงอะ่ะใครประสบัติเส้ตัวแทนจังหวัดแล้วว่อะไม่ไม่ถึงว่าหมายถึงว่า1 1 12คนที่ผ่านมาจนถึงอุ้มอะ่ะก็มันชัดเจนอยู่แล้วมันสู้ไม่ไหวเราก็รอจนคนคนหนึ่งที่มันมาหสจัจจรรย์มากมที่ม,ม,มหสัศจรรย์ยิ่าอินไฟหรอครับ มันต้องมีสิครับอันอาจจะรอย20ี่ปีก็รอได้มันไม่ได้ง่ายนะครับมันไม่ได้ง่ายคนที่เป็นเจ้าของเขาไป็นไทยทำไมถึงรถยนมองไม่เนไทยไม่หรอกครับผมว่ามันมีมันมีเหตุและผลอยากอยาก,อยากคิดง่ายๆอย่างเวทีผมโอ้โหอจะให้คนไทยเมื่อไหร่ชนะก็ได้บางคนพูดอย่างเงี้ยเพราะว่ามองอยู่ในมือผมตอนเนี้ยมงก็อยู่ในมือคนไทยทั้งสองแล้ว แต่การจะทําอะไรผมมั่นใจว่านักธุรกิจและผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นยูนิเวอร์สหรือผมก็จะต้องมีเส้นบางๆหนึ่งเส้นเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราควรและสิ่งที่อันตรายคืออะไรเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ได้วว่าอะไรมันอันตรายนะฮะหลับหูหลับตามันจะหน้ามืดนะฮะเราจะพังซะเปล่าๆถ้ามันไม่ถึงก็อย่าอย่าอย่า ผมก็ไม่ทําอยู่แล้วนึงเราอไหวไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าถ้าผมตายไปผมก็จะฝากประจ่างไว้รือว่าคนแบบไหนที่มันรู้สึกว่ามันจะต้องได้มูลผมบอกเลยนะวันสักวันหนึ่งมันต้องมีมาคุณเชื่อผมไม่มีอะไรหรอกที่มันไม่มีแต่มันยังไม่มามันอาจจะมาแบบมหัศจรรย์ภาษาดีอินเนอร์ดีแล้วอยู่ๆคนทั้งประเทศรักและคนต่างประเทศรักมันจะต้องหาคนแบบนี้ให้ได้นะฮะ มันถึงจะขับเคลื่อน power จริงๆและธุรกิจจริงๆให้กับแบรนด์ได้วันนี้ยังไม่มีให้ประเทศอื่นเขาก่อนคนะ <c oughs> แต่ถ้าแ้ยอมรับถ้าเป็นธุรกิจด้วยเป็นความดังด้วยอินฟ้าก็ถือว่าประสบความสําเร็จน้องเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้ก็แฟนขับเยอะแล้วเดี๋ยววันที่24 25 26นี้ก็ไปฟิลิปปินส์นะฮะคอนเสิร์ตใหญ่ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็วันที่1 30 12ธันวาก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่กัมพูชานะครับที่นากาแลนด์นะครับก็ มีแผนในการรองรับงานค่อนข้างตลอดนะฮะในทั้งปีครับและคิวงานไม่เคยว่างครับพี่ว่าเราเรื่มละครของอินฟ้าราคาช่้งวันก็เริ่มแล้วครับจะได้ชมประมาณอ่าถ้าจำไม่ผิดก็คือกลุ่มพาไปปลายอันนี้คือเรื่องมาราศักเรื่องเขายังไม่บอกที่มาราสามชายเลยครับพี่ไม่ใช่ครับไม่ใช่มาราสามชายครับคู่คู่กับพ <c oughs> ี่ป้องไหมครับไม่ <c oughs> ใช่ครับ <c oughs> อันนั้นเขากำลังแคสกันใหม่ครับอันนี้เป็น โปรเจกต์ค่อนข้างจะความลับนะฮะแล้วก็ผมมั่นใจว่าเนื้อเรื่องดีมากเล่นเป็นโสเพนีตั้งแต่เด็กนี่แอบสปอยแล้วนะผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดหรือเปล่าคะไม่ใช่บุญรอดไม่ได้เป็นโสเพนีบุญรอดแค่มีแฟนสลักแต่ก็คล้ายๆถ้ามีมาอนสามชายมันก็มีท็อปไทร์แ้วที่เป็นโสเพนีจริงย้อนยุคด้วยครับอ่าพอลวฮะเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ป้อนเขาโทรศัพท์มานะฮะ,ะ,ฮะเดี๋ยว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 ช่องบันเขาโทรมาติดตามนะครับผมอ่านแล้วผมขนลุกแล้วก็น้องขยันมากเรื่องการแสดงผมว่าน้องไม่ยากแต่ยากต้องเล่นหลายเรื่องเช่นกู่เจิงต้องเล่นเองนะฮะแล้วน้องก็เรียนกู่เจิงนะครับเรียนจนได้ในเพลงที่ต้องการนะครับตอนนี้ก็มีการเริ่มบันทึกแล้วสําหรับบางซีนที่ยากๆครับผมแล้วมนละลุกลุ้งะ เลิฟซีนสนัดด้วยไม่ใช่โดนรักลูกทุ่งหมายถึงาเรื่องนี้แล้วอีฟาแต่เลิฟซีนของเขาไม่ได้แบบเลิฟซีนแบบก็แต่กระเจิงเพราะความรักแต่เลิฟซีนเพราะความจําเป็นคุณคิดดูว่ามันจะอึดอัดขนาดไหนี่อนุวัฒน์ี่อนุวัฒน์อนุัได้แค่ไหนกับเลิฟซีนอีาก็เขาก็พูดตรงๆนะฮะก็ขอดูคนที่เล่นด้วยนิดนึงเอาแล้วพอเห็นคนดูคนที่เล่นด้วยอะโอเคไหมคือตอนนี้ที่เขาขอมาเนี่ยที่ต้องเล่นกันอยู่เนี่ย เป็นดาราพระเอกเก่าแต่รุ่นเดอะเพราะว่าในบทนี้มันจะต้องมันจะต้องขายกับทุกประเภทนะฮะมันต้องขายกับสิบล้อสองล้อมันต้องขายหมดต้องรับลู้าหลายประเภทต้องรับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนนี้ก็เป็นตัวพ่อในวงการแต่ผมก็บอกเบาๆหน่อยเบาๆ <laughs> หน่อยก,ก็คือขอแค่ประมาณหนึ่งแล้วขอแบบขอรับแค่ซีนอารมณ์หนักๆแต่อย่าปะทะกันปุ้งปังปุ้งปัง นะฮะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะหนักไปฮะมันคือได้ดูไปยืนคุมา,มาตามกำหนดนะครับเพราะว่าทาัทาง้งทั้งของชาร์ลอตแล้วก็ทั้งของอิงฟ้าออกใกล้ๆกันครับออกใกล้ๆกันห่างกันประมาณเดือนเดียวครับขอบคุณนะครับโอเคขอบคุณคอเรีวยวขออีกสักนิดหนึ่ง